ยิงไม่โดนเลยเฮีย
Armed soldiers, destroy the objective.
เป็น sniper มุมตึก
ฝั่งตรงข้าม
เห็นว่าตรงข้ามอ๋อเห็นละ
ตัว
ตาย เรียบร้อย โอ้ เฮียกูยิงสุ่มๆ เรียบร้อย ต้องเข้าแล้วแหละ ตายยังวะ ตาย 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 ยังไม่ตาย รอด อยู่ในโกดังหมดเลย
Danger right there!
เห็นแล้ว ตายแล้ว อืม อืม เด็ดหัวรัวๆ ตายแล้ว ข้างในข้างในบาซูก้า บาซูก้าในประตู ยิงไม่โดน คนยิงปืน เอส ที จี ตายซะ
ในเปิดตายในโกดัง
นี่ไงจะมาฆ่ากูเหรอยังเร็วไปหนู ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไง เออ อืม ชนะแล้วเว้ย อืม ยิงหัวรัวๆเลยกูตอนนี้